วันนี้เราจะมาบอกวิธีเอา สายสลิงนะครับ Civic Dimension ออกนะครับ เมื่อ โดน หรือชำรุดนะครับ นะฮะ เอามือสอดขึ้นไปครับวันนี้ สอดขึ้นไปค่อยๆขยับครับ ก็จะมีสายอยู่เส้นหนึ่ง ฮะมองเห็นไหมครับ จะมีสายอยู่เส้นหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเป็นสายแปลกกว่าพวกเลยแข็งๆไม่ใช่สายยางนะครับ เสร็จปุ๊บพอจับได้แล้วก็ ดึงกลับมาครับ นะครับ แล้วมันก็จะหลุดฝากระโปรง นี่ครับ ใส่เข้าไปช่องนี้นะ มือครับ ครับเอื้อมขึ้นไปครับเอื้อมไปอีกเอื้อมไปอีกจับครับมันจะมีสายงอๆครับ เนี่ยฮะ มันจะเป็นสายงออยู่ตรงนี้ พอดึงกลับเราจับได้ปุ๊บก็ดึงกลับปั๊บเนี่ยครับดึงด้านบนนะครับมันจะเป็นงอขึ้นบนครับดึงด้านบนปุ๊บเนี่ยดังปุ๊บ เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ค่อยๆเอามือออกมานะครับไม่ต้องตกใจ ชึบ แล้วเราก็เปิดฟึบ เปิดได้แล้ว